สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในคลิปวิดีโอช่อง YouTube Channel ของหมอนะคะ Dr. Jing วิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอภาคต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะวิดีโอที่แล้วหมอตอบคำถามนะคะในเรื่องของการแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะคะว่าจะทำยังไงถ้าใครยังไม่ได้ดูสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดว่าโอเคแล้วถ้าเรารู้ว่าเราคิดเรื่องงานในเวลาส่วนตัวนะคะเราจะมีวิธีหยุดความคิดนั้นได้ยังไงนะคะสำหรับวิธีหยุดความคิดนี้นะคะหมอมีเทคนิค4ข้อด้วยกันค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะคือให้รู้เท่าทันความคิดของเราก่อนนะคะสำหรับพุทธศาสนาเนี่ยก็จะใช้คำว่าสตินะคะคือถ้าเรามีสติเราจะรู้ว่าตอนนั้นเรากำลังคิดอะไรเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะสำหรับคนที่คิดฟุ้งซ่านเนี่ยคือสติเขาไม่อยู่กับตัวนะคะซึ่งไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าความคิดฟุ้งซ่านจริงๆแล้วในงานวิจัยนะคะเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อความคิดสร้างสรรค์นะคะเพราะฉะนั้นเราฟุ้งซ่านได้เป็นบางเวลาบางวันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟุ้งซ่านตลอดเวลานะคะมันจะทำให้เราคิดมากนะคะแล้วก็คิดวิตกกังวลคิดไม่ตกแล้วก็คิดจนเครียดแล้วก็มีอาการปวดหัวอะไรตามมาแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่แย่ลงได้ค่ะการที่เราจะรู้เท่าทันความคิดนะคะบางทีถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคิดมากเนี่ยมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเราจะเห็นแล้วว่าเราจะคิดว่าโอ๊ยแล้วคนนั้นจะคิดยังไงแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นต่อแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะต้องแก้ปัญหายังไงนะคะมันคิดปรับไปเยอะมากเลยนะคะ ดังนั้นการที่เรารู้เท่าทันความคิดนะคะจะทำให้เราเห็นว่าเอ้ยเราคิดแล้วนะให้หยุดนะคะการที่เราจะหยุดได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราคิดมากใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าเราฝึกบ่อยๆนะคะจากตอนแรกที่อาจจะคิดฟุ้งซ่านคิดมากเป็นชั่วโมงเลยนะคะอาจจะลดลงมาเหลือ40นาที30นาที20นาที10นาทีหรือบางคนเสี้ยววินาทีที่เพิ่งรู้ว่าคิดมากแล้วนะคะก็สามารถที่จะหยุดได้ค่ะสำหรับข้อที่2นะคะเมื่อรู้แล้วว่าตัวเองคิดมากคิดเยอะอยู่นะคะให้หยุดความคิดนะคะซึ่งหยุดความคิดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า thought stopping technique นะคะคือเทคนิควิธีหยุดความคิดนะคะอันนี้หมอจะเล่าเป็นเกร็ดความรู้ให้ฟังนะคะในสมัยก่อนนะคะไอ้เจ้าเทคนิคการหยุดความคิดเนี่ยมันใช้ในจิตบำบัดนะคะเวลาที่คนไข้มาเจอนักจิตวิทยาหรือว่าเจอจิตแพทย์นะคะสำหรับคนไข้ที่มีอาการวิตกกังวลหรือว่าย้ำคิดย้ำทำนะคะหรือว่าคิดมากๆนะคะเวลาที่เขามาเจอในห้องตรวจนะคะวิธี thought stopping technique เนี่ยก็คือคุณหมอหรือนักจิตบำบัดก็จะให้คนไข้คิดถึงเรื่องที่เขาคิดเยอะๆนะคะก็บอกให้คนไข้คนไข้ลองหลับตานะคะแล้วก็คิดถึงเรื่องที่คนไข้คิดมากๆนะคะคนไข้ก็อาจจะคิดถึงสมมติคิดเรื่องงานนะคะว่า โปรเจกต์จะเป็นยังไงหัวหน้าจะว่าไหมคิดไปเรื่อยๆนะคะแล้ว คุณนักจิตบำบัดนะคะหรือว่าคุณจิตแพทย์ที่ทำการทำจิตบำบัดอยู่นะคะก็จะบอกว่า stop นะคะคือแบบตะโกนเลยนะคะแบบ stop คือหยุดนะคะและแน่นอนว่าเวลาที่คนได้ยินว่าหยุดแบบตะโกนนะคะมีคนตะโกนใส่หน้าเขาก็จะหยุดใช่ไหม <laughs> หยุดความคิดนั้นนะคะแล้วก็ในชั่วโมงจิตบำบัดนั้นนะก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะเป็น 10-20 ครั้งเลยนะคะแล้วไอตัวคำว่าหยุดเนี่ย เราหวังว่าคนไข้เนี่ยจะกลับไปพูดกับตัวเองนะคะหลังจากที่กลับไปแล้วนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นเทคนิคเก่าแก่โบราณมากถ้าเกิดว่าใครเคยดู YouTube ก็จะมีบางวิดีโอหรือว่าหนังบางเรื่องเนี่ยเอามาล้อเลียนนะคะแล้วมันมีงานวิจัยที่บอกว่าสำหรับบางคนอ่ะมันได้ผลนะอันเนี้ยแต่สำหรับบางคนอ่ะมันไม่ได้ผลนะคะเพราะว่าแน่นอนบางคนอาจจะไม่ได้อยากโดนตะโกนใส่หน้าตลอดเวลาเพื่อให้หยุดความคิดนะคะหรือกระทั่งบางคนนะคะแม้จะโดนตะโกนแล้วหยุดไปแป๊บนึงแล้วแต่ว่าก็กลับมาคิดใหม่ได้อยู่ดีนะคะดังนั้นเทคนิคการหยุดความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะลองเอาวิธีตะโกนนี้ไปตะโกนใส่ตัวเองดูก็ได้นะคะหรือว่าบางคนที่หมอได้ยินคือเขาจะใส่หนังยางนะคะไว้ตรงแขนแล้วก็เวลาที่รู้ตัวคิดมากเขาก็จะดีดนะคะคือเหมือนกับว่าเป็นการให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยคิดมากอยู่นะแล้วก็ดีดหนังยางเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำอีกนะคะหรือว่าบางคนชอบไปล้างหน้านะคะการล้างหน้าก็คือการเป็น reset ให้ระบบอุณหภูมิของหน้ามันเย็นลงนะคะแล้วก็เวลาที่น้ำเย็นกระทบหน้าเนี่ยก็จะไม่คิดอะไรนะคะหรือบางคนก็อาจจะออกไปเดินเล่นคือแล้วแต่คนเลยนะคะหลายคนมีวิธีที่หลายอย่างแตกต่างกันออกไปลองดูว่าวิธีหยุดความคิดของคุณนะคะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ใช้วิธีนั้นค่ะโอเคข้อที่3นะคะให้หากิจกรรมที่ทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านทำนะคะไอกิจกรรมมันเนี่ยคืออะไรคือกิจกรรมที่เราต้องใช้สมาธิหรือกิจกรรมที่อยู่กับฐานกายนะคะอยู่กับกายของตัวเองนะคะเช่นใครที่ว่ายน้ำจะรู้เลยนะคะว่าตอนที่ว่ายน้ำมาเราไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะเพราะถ้าเราไปโฟกัสกับความคิดโดยที่เราไม่ได้โฟกัสกับการว่ายน้ำเนี่ยก็อาจจะจมน้ำได้นะคะหรือบางคนที่ทำโยคะนะคะอย่างตัวหมอเองเวลาทำโยคะเวลาที่มีการแวบความคิดหรือว่าความคิดฟุ้งซ่านอะไรออกไปเนี่ยเราจะต้องดึงกลับมาอยู่กับท่าโยคะของเรานะคะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะตามครูสอนโยคะต่อไปไม่ได้นะคะแล้วกิจกรรมออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ยคือถ้าเราโฟกัสกับร่างกายนะคะส่วนใหญ่เวลาที่ร่างกายต้องทำอะไรสักอย่างสมองมันจะไม่ต้องคิดนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราได้ทำกิจกรรมที่ทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านมากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยให้ความคิดมากของเราน้อยลงได้นะคะแล้วก็เรื่องของงานวิจัยนะคะแน่นอนมันมีเยอะมากเลยนะคะเรื่องของโยคะหรือการออกกำลังกายที่ทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เรารู้อยู่แล้วว่ามันดีนะคะแต่ว่าเรามีเวลาทำหรือเปล่านะคะอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะอย่าลืมจัดสรรเวลาที่ เราทำกิจกรรมแล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านให้ตัวเองนะคะ จะได้ช่วยเวลาที่เราคิดเรื่องงานในเวลาส่วนตัวค่ะ โอเค ข้อสุดท้ายข้อที่4นะคะ คือถ้าเรารู้สึกว่ามันกระทบกับชีวิตมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นถึงขั้นแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับมีคนในชีวิตมาบอกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ หรือว่าทำงาน performance ไม่ดีแล้วนะคะ หรือว่าส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์รอบข้างนะคะ อันเนี้ยหมออยากจะแนะนำให้อาจจะไปเจอนักจิตวิทยาหรือว่าเจอจิตแพทย์เพื่อรับการประเมินเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยที่คิดเยอะอาจจะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำได้นะคะอันนี้หมอพูดว่าอาจจะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่คิดเยอะจะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำนะคะ ซึ่งตอนที่หมอเรียนนะคะ ต้องท่องเลยว่าคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือว่า obsessive compulsive disorder หรือว่า OCD เนี่ยภาษาอังกฤษนะคะ อันเนี้ยมันเป็นโรคของสมองค่ะทุกคน คือสมองในส่วนของ corticostriatal thalamo cortical pathway นะคะ หรือว่า CSTC pathway นะคะ ตัวเนี้ยมันมีการทำงานที่เปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับคนปกติในคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ยาช่วยนะคะสำหรับบางคนที่เป็นเยอะๆเนี่ยต้องใช้ยาช่วยถึงจะค่อยลดอาการย้ำคิดย้ำทำนี้ได้นะคะ ก็วิดีโอนี้นะคะก็จบกันไปแล้วกับวิธีที่จะช่วยให้ลดการคิดเรื่องงานในเวลาส่วนตัวนะคะ อันดับแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังคิดเรื่องงานในเวลาส่วนตัวนะคะ เราถึงจะหยุดตัวเองได้ อันดับที่2คือให้หาเทคนิคหยุดความคิดนะคะ อาจจะตะโกนหยุดนะคะ อาจจะใช้หนังยางหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะคะ ข้อที่3คือให้จัดสรรกิจกรรมที่เราทำแล้วไม่ฟุ้งซ่านนะคะ จะเป็นออกกำลังกายโยคะหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่เวลานั้นเนี่ยแน่นอนว่าเราไม่ต้องคิดเรื่องงาน เพราะว่าเรากำลังทำกิจกรรมนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือถ้าเป็นเยอะนะคะ ให้ไปพบแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเพื่อรับการประเมินเพิ่มเติม เพราะว่าคุณอาจเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำก็ได้นะคะ ซึ่งโรคนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในสมองและอาจจะต้องใช้ยาช่วยเพิ่มเติมค่ะ โอเค ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามีคำถามอะไรก็พิมพ์มาไว้ข้างล่างได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วแน่นอนว่าแป๊บหนึ่งนะคะ มีคนโทรมาหนังยาง อุ้ย จะได้ช่วยในความคิด จะได้ช่วย คนที่เป็น คนที่เป็นโรค cortico striatal thalamo cortical pathway นะคะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ก็วิธีนี้นะคะ ก็ไม่ใช่วิธีนี้สิ ข้อที่ 3 คือให้จัดสรรเวลาที่เราทำอะไร ข้อที่ 3 คือให้จัดสรรเวลา ไม่ใช่เวลาสิ คุณอาจเป็นโรคย้ำคิดย้ำเพราะว่า